เล็กที่สุด แล้วงานบ่มัน
นี่ครับ ฉีกประมาณนี้
อ่า เพื่อนๆเขาก็ทำงานไปนะคะ เพราะว่าเพื่อนทำงานยังไม่เสร็จนะคะ
ก่อน
เซนติเมตร ประมาณเก้าเซนติเมตรครึ่งอ่ะ เอาบาสลองไหมอ่ะ เธอจะเล็กได้กว่าเขาไหม
ไปบัตร บ่ได้ดอกบัตรบ่ได้ดอก
อืมเวอร์เวอร์
เคยทำ เด็กอยู่แต่มันก็ยังไม่ค่อยได้
อ่ะบังไหม
จะไม่ค่อยได้
หมูเธอมายอมแพ้เธอเธอเบิง
โอ้โหคันยากยาก
กระจิเล็กไปละวะกระจิ้วริ้วไปละวะเธอเออเออน้องกระดินก็น้อง กูว่ามันสิขาดวะ
อย่ามันขาดด้วยเนี่ยบัตร
ถึงมือไหม
<laughs> บ่ได้
เอากันไก่บ่
บ่ได้ดอก
เอาอย่าอย่าอย่าบังอย่าเอาขึ้นหนีกล้อง
รีดกำลังรีดอยู่ครับ
เอาไม้บรรทัดรีดอะลูกหรือว่าถ้าเอาไม้บรรทัดรีดมันจะขาดเหรอ
ไม่ยังไม่ได้ขาด
มันก็พับเหมือนรถทั่วไปใช่ไหมแต่ว่าเราจะทำให้มัน
ครับ เล็ก
เล็กที่สุดอ่ะดูของตาบาสเดี๋ยวของดูตาบาส มันจะเอาให้เล็กให้ได้เลยใช่ไหมอ่ะวัดดูซิเมื่อกี้เก้าเซนครึ่งอันนี้ สามเซนไหม สามเอาพับได้ไหมเอาสามเอา
พับยากนิดนึง
เอ้า
ประสบการณ์เยอะ
ประสบการณ์เยอะเต็มกระเป๋าเยอะเยอะเนาะประสบการณ์เต็มกระเป๋าเลยเนาะ ใช่ไหมถ้าไปตอนนี้เต็มกระเป๋าเลยใช่ไหม
เอ้ามัน
กล้องไม่ได้เอา เฮ้ยใสขึ้นเลยล่ะ
ครูมีแบงค์พันอันนั้น แบงค์เก่าเหรอคะ
ใช่เป็นแบงค์เก่าแบงค์รอสิบ เอ้ยแบงค์รอเก้า
อืมบ้าทำหน้า
เอ้า
ประสบการณ์เยอะไม่ต้องห่วง
อืมเก่งเนาะอ่าได้แล้วคันจิ๋วกระจิ๋วหลิวกระจิตริดกระจ้อยร่อย คันนี้ใช้กระดาษความยาวเท่าไหร่นะ
เก่าครับ
เก้าเมเก้าเซนติเมตรครึ่งเนาะ อ่ะเอาใส่ฝ่ามือกูซิมันเท่าไหร่อ่ะ เอาใส่ฝ่ามือ กระจิ๋วหลิวอ่ะดูของพี่บาสเอาได้ไหมเอา ไม่เห็นเลยค่ะเห็นแต่ฝ่ามือ ไหนเธอมาแต่บอ
แรง
ส้มเดียวกันบอ
บัตรครับอะไร
โอ้โห สวยแล้วงานนี้เข้าแน่นอน
เอากระดาษไหมกับบัตร
โน
นะดูเขาบอกว่าเขารับประกันว่าเขามีประสบการณ์เนาะ
ได้ละได้ละได้หัวครึ่งละ
ได้หัวเลย
อ้าวเฮ้ยอย่าเบี้ยวดิ
กว่าจะได้หัว
<laughs> ห้อยขี่มือรถ อะไรสกายเขาเดินวนดูเขาอยากออกกล้องด้วย
นี่ก่อนมานี่ก่อน
อันนี้คืออะไร
นี่ก่อน
รถแดด รถอะไรนะ
แดดแดด
แดดเหรอ แดดแปลว่าพ่อหรือเปล่า แดดดีอะไรประมาณนี้นะ เป่าได้ไหมนี่
ผมพับไปก่อน
เอาความสวยงามหรือเป่าได้ ฮะ เอาความสวยงามหรือเป่าได้
ต่อได้
เป่าได้เนาะ
งาน
บ่ได้แล้วเหรอ
อ่ะ ลูก
ครูคะ
ไหนได้ไหม สามเซนได้ไหม เอาไปให้ครูอ้อเลยค่ะ เด็กผู้หญิง
โอ้
ผมลองอีกนะครับ
โห บัตรคือเห็ดจีเห็ดหน่อยแท้
เอาอย่างหน่อยก็มูเนาะ
ลองอีก
อ๋ออีลีนะ
ลองอีกนะครับ
บัตรได้แล้วนะ
ตอนนี้
อ่าพ่อใหญ่คิมไม่ยอมแพ้อ่ะพ่อใหญ่คิมจะเอากี่เซนเนาะ
ไม่รู้ครับ
โอ้ใหญ่กว่าผมอีก โอ้ของ
อ่า เหรียญ เหรียญชนิดราคาหนึ่งสิบเหรียญใช่ไหม แลกเหรียญราคาห้าสิบสตางค์ได้กี่เหรียญ ถูกต้องค่ะ
อืมเอาเฮ้ยช่วยเหรอ
เนเอาไปแก้ด้วยนะ เนทำมาไอ้ทำคณิตศาสตร์ไม่ถูกเลยนะ บาสทำผิดแค่หนึ่งข้อเองนะ
กี่ชั่วโมงอ่ะ
สุดท้ายใช่ไหมครับ
ว้าว
ไหน
ตาทำ
เห็นไหม
เฮ้ย
ของทีมสอง
คิมกี่เซนลืมวัด
เฮ้ย ไม่รู้ครับ
อยากให้ทีมได้สองเซน
ไป ขี้เคียนอ่ะ
เอาวัดดูซิกี่เซนเมื่อกี้
เดี๋ยว ไปเดี๋ยวมานี่
อย่าว่าเถอะมันหลายกว่าผมนะ
ขี้เคียนสามเส้นเหมือนบาดเลย
ประมาณสามเซนนะ
สามเซนอ้าว
สามเซนสามเซนครึ่งเพราะว่าพับหัวไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ไอ้นี่
เดี๋ยวเองเจอข้าแน่อืม
ไปฉันพับนี่ก่อน
อ่าแล้วเราไปดูกันนะคะว่าพับได้ไหมนะคะ สามเซนกว่าๆเท่าๆกันเด้อ เอามา
ของใครอ่ะ
เอาเอาอย่าหยิบไป
นี่
นี่ก็ประมาณนี้
อ่ะ อันนี้ค่ะ คันนี้นะคะ เก้า เก้าเซน
เฮ้ยของบัสเล็กสุด
ที่เหลือเป็นสามเซน
ของบัสเล็กสุด
เล็กสุดแต่สมบูรณ์ไหมคะนักเรียน
ไม่
ไม่
ไม่ครูว่าดังนั้นเก้าเซนพอดีเนาะ พับได้พอดีนะ
ลืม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 
แต่ถ้าแต่ถ้าสามเซน สามเซนตะปี้ตะเปาะไปนะคะ คันที่จิ๋วกระจิ๋วหลิวกระเจียวแหลวนะคะ
ลืมลืม
โอเค เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเที่ยงกันอ่ะเก็บอุปกรณ์ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็เอาไปให้ครูอ้อได้เลยนะคะ